สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ต วันนี้วันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า พบกับผมนิคกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะก็วันนี้เนี่ยก็ปรับลงนะเรียกว่าเป็นการพักแล้วกันนะครับ เพราะว่าติดลบแค่ สามจุดสามแปด จุดนะลบไปประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ดัชนีเนี่ยปิดที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก จุดนะครับ ประกอบกับไอตัวมูลค่าการซื้อขายนะครับ ก็จริงๆเนี่ยยังอยู่แถวๆ สี่จุดสองเก้า หมื่นล้านนะครับ สี่จุดสองเก้า หมื่นล้าน ซึ่งตัว volume การซื้อขายเนี่ยผมคิดว่าเลเวลตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเทียบกับวันก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือ volume เนี่ยนะครับใกล้ๆเดิมเลยนะใกล้ๆเดิมจากเมื่อวันก่อนนะแต่ index เนี่ยนะครับก็ลงไม่มากนะนะทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมาดูในขาของตัวหน้าหุ้นนะผมว่าอันนี้น่าสนใจนะเหตุผลเพราะว่าในฝั่งของตัว sector ที่ปรับขึ้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่กลับมาบวกเนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารนะนะครับไล่เรียงตั้งแต่ K-Bank เค ที บี เอส ซี บี ที่เมื่อวานเนี่ยปรับตัวลงมานะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยนะครับ sector ที่หนุนดัชนีคือกลุ่มขนส่งนะนะฮะเอ่อก็คือกลุ่มสนามบินนะ เอ โอ ที นะครับถัดมาจะเป็นโรงพยาบาลนะอย่าง บี ดี เอ็ม เอส กลุ่มประกันนะ บี แอล เอ นะก็ฟื้นขึ้นมา sector ที่กดดัชนีเนี่ยวันนี้นำโดยกลุ่มพลังงานนะครับ จี พี เอส ซี ปตท.สผ.นะ ไอ ซี ที อย่างเช่น Advance แล้วก็อาหารอย่างเช่น ซี บี จี นะครับหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนำโดยกลุ่มนิคมนะ ดับเบิลยู เอช เอ นะบวก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ วาบวก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มนิคมเนี่ยนะครับมีโมเมนตัมเชิงบวกนะหลังจากภาพของตัว trade war เนี่ยมองว่าผ่านจุดเลวร้ายไปแล้วนะฮะแล้วก็จุดเปลี่ยนเริ่มชัดนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องภาษีการค้าสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีการชี้นะครับว่าช่องทางที่ระดับภาษีเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับเลเวลที่ต่ำกว่าเวียดนามหลังจากที่อินโดเนี่ยสหรัฐประกาศเก็บภาษีนำเข้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยนะครับเรายังคงสมมติฐานนะครับกรณีอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับเรามองว่าไทยอาจจะได้ rate ภาษีในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เป็นภาพบวกนะนะกับผู้ในกลุ่ม Reopening อย่างนิคมเพราะว่าจุดแข็งของไทยเนี่ยคือสินค้าสวนสวมสิทธิ์เนี่ยต่ำกว่าเวียดนามนะครับแล้วก็พัฒนาการในประเทศก็ดีนะครับ บี โอ ไอ กำลังเร่งนะครับหุ้นในกลุ่มนิคมนะปัจจุบันซื้อขายที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงโควิดนะครับราคาหุ้นยังต่ำกว่าพื้นฐานนะครับแล้วก็มีโอกาสตอบรับพัฒนาการบวกนะครับยังคงคำแนะนำซื้ออมตะนะครับราคาเป้าหมาย สิบเก้า บาท ดับเบิลยู เอช เอ นะราคาเป้าหมาย สี่จุดสอง บาท ถัดมานะครับโรงพยาบาลอย่างเช่น บี ดี เอ็ม เอส นะบวกไป ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหุ้น top pick นะของกลุ่ม มีปัจจัยหนุนจากหนึ่งเลยคือนักท่องเที่ยวตะวันออกเนี่ยชะลอนะครับช่วงเดือนมิถุนายน นะแต่น่าจะเป็นแค่ปัจจัยชั่วคราว เพราะว่าน่าจะกลับมาทำจุดสูงสุดใหม่ของปีได้นะแนวโน้มยังเป็น uptrend นะ ถัดมานะครับก็คือช่วงกรกฎาคมสิงหาเนี่ยเข้าสู่สู่ช่วงฤดูกาลที่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเป็นส่วนใหญ่นะครับและอันที่สามเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเป็นหุ้นภาคบริการที่ได้ประโยชน์จากสัญญาณบวกจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดอย่างต่อเนื่องนะครับที่หุ้นเนี่ยยัง laggard นะครับอุตสาหกรรมหลักๆที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือท่องเที่ยว อันนี้ลง โรงพยาบาลนะครับก็เลยเป็นตัวนำขึ้นมา ถัดมานะครับถ้าเกิดมาดูเนี่ยกลุ่มสายการบินนะ นะนะสายการบินเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยตัวที่ขึ้นมาโดดเด่นนะครับก็คือ บี เอ บวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ วี บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลุ่มสายการบินนี้มีจิตวิทยาบวกสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็ราคาน้ำมันดิบนะครับถ้ามาดูเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเมื่อวานปรับตัวลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์นี้ลงไปแล้ว สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะ น้ำมันที่ลงเนี่ยนี้จะเป็นขาบวกกับกลุ่มสายการบินเพราะว่ามีต้นทุนในขาของน้ำมันดิบค่อนข้างเยอะอันที่สองเลยคือสัญญาณการฟื้นตัวนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจีนนะครับตัวเลขรายสัปดาห์เนี่ย เร่งขึ้นสูงสุดตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีสองห้านะครับก็เป็นบวกกับในฝั่งของ traffic การเดินทางนะ อันที่สามเนี่ยก็คือในขาของกลุ่ม China Play นะฮะ วันนี้ปูนใหญ่บวก ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปตท จี ซี บวก ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ในฝั่งของ China Play เนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็มีปัจจัยบวกนะจากภาพของตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยออกมาดีนะครับแล้วความคาดหวังเรื่องการประชุมโปลิตบูโรเนี่ยอาจจะเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับโดยรวมเรายังคงมุมมองบวกนะครับกับตัวปูนใหญ่ เอส ซี จี พี แล้วก็ ไอ วี แอล นะครับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ